หลังจากที่ Lisa blackpink ปล่อย MV โซโล่แรก lalisa สามารถทำยอดวิวบน YouTube ทะลุ แปดล้านแปดแสนวิวภายใน หกสิบ นาทีแรก พร้อมคอมเมนต์กว่า หนึ่งแสนคอมเมนต์จากผู้ชมทั่วโลก และยอดอัลบั้มพุ่งแตะ แปดแสนก๊อปปี้ครับ แล้วก็ปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาให้ชมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับซิงเกิลโซโล่ครั้งแรกของ Lisa lalisa manoban หรือ Lisa blackpink ไอดอลสาวชาวไทย มิวสิกวิดีโอเพลง lalisa ปล่อยพร้อมกันทั่วโลกช่วงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้เห็นความสามารถที่หลากหลายของน้อง Lisa ที่ทั้งร้องและเต้น ในมิวสิกวิดีโอยังได้ทำให้คนไทยรู้สึกเซอร์ไพรส์เมื่อ Lisa ได้ใส่ชุดไทยห่มสบายสวมรัดเก้ายอด ที่มีฉากหลังเป็นปราสาทหิน แสดงถึงบ้านเกิดของเธอที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วย ทั้งนี้ Lisa ได้บอกว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และก็หวังว่าแฟนคลับของวง blackpink จะดีใจที่ได้เห็นมัน เพราะนี่มันคืออัลบั้มโซโล่ครั้งแรกของเธอ และยังเป็นชื่อของ lalisa มันมีความหมายกับเธออย่างมาก ขอบคุณ Blinks ทุกคนที่รอคอยอัลบั้มโซโล่ของเธอมาอย่างยาวนาน และเธอก็ทำงานหนักเพื่อเตรียมการครั้งนี้ ส่วนเหตุผลที่เลือกให้ชื่อ lalisa เป็นชื่ออัลบั้มนั้น Lisa บอกว่าเพราะอยากจะโชว์ให้เห็นความ cool ที่อยู่ในตัวเอง อยากจะแสดงออกความเป็นตัวตนของฉันที่เป็นฉัน ก็เลยได้ตั้งชื่ออัลบั้มแบบนี้ มิวสิกวิดีโอจะมีส่วนประกอบของความเป็นไทย โดยว่าฉันอยากให้ lalisa มีกลิ่นอายความเป็นไทย จึงได้มีทั้งเครื่องแต่งกายและฉากที่เป็นไทย เท็ดดี้ก็ได้ทำเพลงที่มีสไตล์ไทย และฉันก็ประทับใจมาก ฉันชอบวิธีที่ได้นำเสนอออกมา และก็ได้ใส่ชุดไทยในมิวสิกวิดีโอด้วย ผลลัพธ์ก็ออกมาน่ารักมาก และยังมีรายงานว่า yg Entertainment ค่ายเพลงต้นสังกัด ยังได้มียอดการสั่งจองล่วงหน้าของอัลบั้มดังกล่าว เกิน แปดแสนก๊อปปี้เป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นศิลปินเดี่ยวหญิง k pop ที่มีสถิติสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา และขอร่วมแสดงความยินดีกับน้อง Lisa สมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวง blackpink ที่ล่าสุดไม่เพียงครองเทรนด์ทวิตเตอร์ทั่วโลกจากภาพโปสเตอร์ teaser งานเพลงเดี่ยวที่ปล่อยออกมา เพราะน้อง Lisa ในวัย ยี่สิบสี่ ปี เธอยังมาปังมากกับการเป็นเซเลบคนดังจากเอเชีย และไอดอล k pop หนึ่งเดียว ที่ติดโผบุคคลทรงอิทธิพลหรืออินฟลูเอนเซอร์บน ไอ จี ในสหรัฐอเมริกา ประจำเดือนสิงหาคม Top หนึ่งพัน Influencer in the ยู เอส on ไอ จี ใน สิบ อันดับแรก โดยที่ Lisa ที่ตอนนี้ผู้ติดตามบน ไอ จี ใกล้แตะ หกสิบ ล้าน และเพิ่งทำยอดไลค์บน ไอ จี โพสต์มากกว่า เก้า ล้านไลค์ ติดโผนี้เข้ามาเป็นอันดับที่ สิบ ขณะที่ เก้า อันดับก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่าล้วนแต่เป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวพ่อตัวแม่ระดับโลกจากแต่ละวงการทั้งสิ้น แต่กว่าจะมาเป็นเธอวันนี้ เราพามาติดตาม ห้า อุปสรรคสำคัญ ที่ทำให้ Lisa blackpink ฝ่าฟันมาได้อย่างแข็งแกร่ง จนกระทั่งมีวันนี้กับการพา เอ็ม วี เพลงชื่อจริงของตัวเองคือ lalisa ขึ้นทุบสถิติโลก อุปสรรคที่หนึ่ง ถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจไม่น้อยให้กับตัว Lisa เมื่อเธอถูกอดีตผู้จัดการส่วนตัวโกงเงินมากถึง หนึ่งพัน ล้านวอน หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท โดยเขาบอกเธอว่าจะนำไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้ แต่ที่จริงกลับนำไปผลาญหมดกับการพนัน โดยความที่เธอยังเด็กและขาดประสบการณ์เลยหลงเชื่อ อุปสรรคที่สองของเธอนั้น Lisa เคยถูกเซียร่านิโคล นักเต้นผิวดำกล่าวหาว่าลอกท่าเต้นในคลิป ทำให้เลี้ยวขาของ Lisa เป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลก สุดท้ายนักเต้นรายนี้ออกมาขอโทษ โดยบอกว่าท่าคล้ายแต่ไม่ได้เป็นการลอก อุปสรรคที่สาม การเป็นไอดอล k pop โดยเฉพาะเมื่อไม่ใช่คนเกาหลี ทำให้ Lisa ต้องเจอการเหยียดเชื้อชาติอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดคือกรณีที่สื่อออนไลน์ชื่อดังของเกาหลีกล่าวหาแฟนคลับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของ Lisa ว่าไประรานเพื่อนร่วมวง blackpink ทางโซเชียลมีเดีย ทำเอา Lisa ถูกชาวเน็ตเกาหลีบางส่วนที่ดราม่าโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ไล่ให้กลับมาโปรโมทในแถบบ้านเกิดแทน ส่วนอุปสรรคที่สี่ของเธอนั้น Lisa มักถูกวิจารณ์เกี่ยวกับรูปลักษณ์ โดยเฉพาะตอนหน้าสดที่ดูต่างจากไอดอลเกาหลีทั่วไป รวมทั้งเจอประเด็นทำศัลยกรรม ซึ่งเรื่องนี้แฟนๆพากันปกป้องด้วยการเทียบหน้า Lisa วัยเด็กกับหลังเดบิวต์ให้เห็นชัดๆ อุปสรรคที่ห้า ด่านการเป็นเด็กฝึกที่หนักหน่วงสาหัส Lisa ได้จากบ้านเกิดมาเป็นเทรนนี่ตอนอายุ สิบสี่ ปี เธอมาอยู่เกาหลีด้วยตัวคนเดียว ทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องใหม่สำหรับเธอ รวมไปถึงกำแพงด้านภาษา ซึ่งทางค่ายไม่ยอมให้ใครพูดจาสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษกับเธอ แต่เพื่อความฝัน เธอฝ่าฟันจนกลายเป็นเด็กฝึกที่ได้เกรด A เสมอของค่ายเพลงมาตรฐานสูงอย่าง yg Entertainment รวมทั้งปัจจุบัน Lisa ไม่ได้คล่องแค่ภาษาเกาหลี แต่ยังรวมถึงภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น ส่วนทางค่ายต้นสังกัด yg Entertainment ก็โดนด่าเช่นกันว่านิ่งเงียบเกินเหตุ ไม่ยอมออกมาปกป้องเท่าที่ควรจะเป็น และสื่อบันเทิงต่างแดนจะพากันตีข่าวกรณี Lisa blackpink เปลี่ยนชื่อจากปราณปรียาที่แปลว่าจิตวิญญาณอันเป็นที่รัก มาเป็น lalisa แปลว่าผู้ได้รับการยกย่องตอนอายุ สิบสาม ปี ตามคำแนะนำของหมอดูแล้วปังสุดๆ เห็นผลหลังจากการเปลี่ยนได้เพียงสัปดาห์เดียว ดังนั้นหลายสื่อทั้งไทยและต่างแดนมองไม่ต่างกันว่าการเปลี่ยนชื่อเพื่อเสริมดวงและความเป็นสิริมงคลก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ Lisa และ lalisa manoban อาจไม่มาถึงวันนี้หากขาดถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างที่เธอได้ทำมา เธอสามารถครองใจแฟนๆทั่วโลก พิสูจน์ได้จากการที่แฟนๆร่วมใจกันนับถอยหลังก่อนปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวในวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา โดยเฉพาะ fanbase ที่จีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งบอกเลยว่าทุ่มทุนสร้างจ่อเปย์ศิลปินในดวงใจหนักมาก ล่าสุดยังมีข่าวว่าบ้านลิซ่าบาร์กลุ่มแฟนคลับกลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศจีนของ Lisa ได้จัดการระดมทุนสำหรับใช้ support ผลงานเพลงเดี่ยวของ Lisa ที่กำลังจะปล่อยออกมา แรกๆมีรายงานว่าตัวเลขเป็นเงินที่ระดมทุนอยู่ที่ราว สิบ ล้านหยวน หรือเกือบ ห้าสิบ ล้านบาทแต่จากได้เพิ่มขึ้นไปเกิน
ยอดเงิน support รายงานล่าสุด
สิบสอง ล้านหยวน หรือมากเกินกว่า หกสิบเอ็ด ล้านบาท นี่ยังไม่รวมโปรเจกต์ support ของบ้านอื่นๆของแฟนคลับ Lisa ในแดนมังกร และยังไม่นับรวมแฟนคลับในต่างชาติ เพราะ Lisa มีฐานแฟนคลับอยู่ทั่วโลก